หลายคนก็สะท้อนนะฮะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นแหล่งรวมของโสเภณีเลย
อืม
แล้วนอกจากจะมีคนไทยมาประกอบอาชีพโสเภณีแล้วไปที่ไหนก็เจอแล้วขึ้นชื่อต่างชาติเนี่ยเวลาเขามาบ้านเราเขาก็จะไปเที่ยวตามสถานที่บริการ พัดพงเอยพัทยาเอยเอาง่ายๆเลยนักฟุตบอลที่มาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะมาเที่ยวก็คือว่าต้องไปซื้อบริการ
โอ้แล้วทีนี้มันไม่ใช่แค่หญิงไทยแล้วด้วยนะคะที่มาขายบริการกันแรงงานข้ามชาติมีหญิงสาวนะคะที่ตกเป็นเหยื่อในกระบวนการค้ามนุษย์ก็ถูกล่อลวงมาขายบริการมีทั้งเต็มใจและไม่เต็มใจ
อืม ครับ ครับ อืม ครับแล้วโสเภณีข้ามชาติเนี่ยมีหลายชาตินะมีทั้งเมียนมามีทั้งลาวเข้ามาเพียบเลยนะฮะ
ค่ะ กลายเป็นปัญหาที่ทำให้มองไปข้างหน้าแล้วรู้สึกว่ามันอาจจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นด้วยเมื่อสิ้นปีนี้เราเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนการเดินทางติดต่อหาสู่กันสบายยิ่งขึ้นกว่านี้ปัญหานี้มันจะเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะคะติดตามรายงานจากคุณทัชยันวาหรักษ์ค่ะ
ครับ อืม
เหรอ
พูดไทยได้
อืมเดี๋ยวนะแป๊บไงไอ้เผือนให้น้องมันก่อน
ครับ
ภาพหญิงสาวชาวเมียนมาจำนวนกว่าสิบภาพถูกเอเย่นค้าผู้หญิงรายนี้นำมาเสนอให้กับชายที่เข้าไปหาซื้อบริการหลังตกลงกันได้เอเย่นรายนี้จะขี่รถจักรยานยนต์ไปรับหญิงสาวมาส่งมอบให้เหตุการณ์เช่นนี้มีให้เห็นจนชินตาในย่านสะพานปลาซอยสามกลางเมืองระนองซึ่งได้ชื่อว่าเป็นแหล่งค้าบริการทางเพศที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งหญิงสาวเหล่านี้บางรายเดินทางเข้ามาในฐานะนักท่องเที่ยวแต่หลายรายหลบหนีเข้าเมืองโดยมีขบวนการค้ามนุษย์นำพาเข้ามาเพื่อค้าบริการทางเพศโดยเฉพาะซึ่งมีทั้งที่เต็มใจทำและถูกล่อลวงมา
ไม่ใช่เพื่อนอยู่กับพี่สาว
เอาพี่สาวทำปะ
ไม่ถามพี่สาวรู้มีแล้วถามมาได้เมื่อกี้รู้
เราทำอาชีพอะไรพี่สาว
อยู่เฉย
แล้วพี่สาวรู้ไหมเนี่ย
ๆรู้
รู้ว่าเรามาทำเนี่ย
อืม
เขาไม่ว่าเหรอ
ส่งให้แม่อยู่ไม่เป็นไร
อะไรนะ
ส่งให้แม่อยู่
เดือนเท่าไหร่
ได้ป้าทำไมในใจไม่รู้
เฉลี่ยเดือนเท่าไหร่เดือนที่แล้วเดือนให้ไปเท่าไหร่
หืม
เดือนที่แล้วให้ไปเท่าไหร่
ให้เลยเนี่ยให้ห้าบาท
สองถึงสาม ปีก่อนย่านสะพานปลาซอยสามมีซ่องซึ่งมีหญิงสาวจากเมียนมาคอยให้บริการอย่างเปิดเผยแต่ต่อมามีการจัดระเบียบชาวต่างด้าวตามแผนระนองโมเดลทำให้กระบวนการค้าผู้หญิงที่นี่ต้องปรับเปลี่ยนวิธีจากเดิมที่เคยให้ผู้ใช้บริการเลือกหาหญิงสาวได้โดยตรงเปลี่ยนมาใช้วิธีการเลือกจากภาพถ่ายแทน ตอนปีมาเที่ยวปีสองปีที่แล้วรู้สึกมัน เยอะนะ
ตอนนี้ปิดไปประมาณ เกือบสองปีแล้ว
เหรอทำไมเพราะอะไร
โดนกวาดล้าง
ปกติปกติตำรวจระนองก็ไม่ไปนั่นอยู่แล้วไม่ใช่
ตำรวจก็ไม่เออแต่ว่าก็มากวาดล้างเขาเข้ามาจับเสร็จแล้วเขาก็โทรบอกหน่วยปืนตีอะ
อ๋อ
โทรมารับเรื่องนี่
อ๋อแสดงว่าน้องน้อยมา
ไอ้ปวีณาปกมดีเอสไอเอ็นจีโอ มาครบเลยไหม
เครือข่ายค้าผู้หญิงข้ามชาติในจังหวัดระนองเชื่อมโยงกันเป็นโครงข่าย จำนวนไม่น้อยเปิดหอพักและรีสอร์ทบังหน้าแต่ฉากหลังกลับอาศัยธุรกิจเหล่านี้เอื้อประโยชน์ในการค้าผู้หญิงขณะนี้มีเอเย่นใหญ่อยู่กว่าสิบรายในจำนวนนี้หลายรายเกี่ยวพันกับขบวนการค้าแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมายด้วย ข้อมูลการสืบสวนพบว่าหญิงสาวเหล่านี้ส่วนใหญ่มาจากย่างกุ้งและจังหวัดทางภาคกลางของเมียนมา ถูกกระบวนการค้าผู้หญิงส่งมาอยู่ในซ่องบนเกาะสองนานสามเดือนเพื่อฝึกภาษาไทยก่อนจะส่งต่อมาจังหวัดระนองบางส่วนถูกส่งต่อไปยังพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างอีกส่วนถูกส่งต่อไปยังจังหวัดทางภาคกลางโดยมีทั้งที่แฝงเข้ามาในฐานะนักท่องเที่ยวและถูกนำพาเข้าประเทศโดยใช้เรือหางยาวข้ามฝั่งเข้ามาในเวลากลางคืน นอกจากสะพานปลาแล้วบ้านหินช้างยังเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่กระบวนการค้ามนุษย์ลักลอบนำหญิงสาวจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาค้าบริการทางเพศในจังหวัดระนอง หลังประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเริ่มขึ้นมีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีหญิงสาวอีกจำนวนไม่น้อยตกเป็นเหยื่อของขบวนการนี้ พื้นที่ชายฝั่งบ้านหินช้างบ้านปากน้ำและสะพานปลามักถูกใช้เป็นเส้นทางนำหญิงสาวเข้ามาขายบริการทางเพศเครือข่ายนี้อาศัยระเบียบปฏิบัติการอนุญาตให้ชาวเมียนมาสามารถพักอาศัยในระนองได้เจ็ดวันโดยสามารถไปไหนมาไหนได้ในรัศมีสิบห้ากิโลเมตรหากมี border pass หลังประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเริ่มขึ้นการเดินทางในประเทศกลุ่มสมาชิกจะเป็นไปโดยง่ายการนำพาหญิงสาวเข้ามาขายบริการทางเพศในไทยจะทำได้โดยสะดวกขึ้นเช่นกัน วัชรชัยคล้ายพงษ์ถ่ายภาพทัชยันวาหรักษ์เนชั่นทีวีรายงาน